สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้อง บ่าวชลจะพาพี่น้องมาดู หน่อไม้หวานนะครับ หน่อไม้หวานของบ่าวชลนะครับ มาดูหน่อไม้นะครับพี่น้อง อาหารรสเลิศนะครับ อาหารแสนอร่อยนะครับ นี่คือกอหน่อไม้หวานนะครับนี่นะครับ ลำใหญ่หน่อใหญ่นะครับ พี่น้อง นี่มีมีมี มีแล้วนะครับพี่น้อง นะครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่นะครับ หน่อใหญ่ๆนะครับพี่น้องเห็นบ่นี่ ครับ หน่อไม้หวานนะครับนี่ เห็นบ่พี่น้อง หน่อใหญ่ๆนะครับ อุ้ยการเลยนะครับโอ้บ่ได้ลงมาดูนะครับบ่ได้ลงมาเบิ่งนะครับ นี่จน หน่อยาว ยาวสวดลวดเลยนะครับนี่นะครับ จนหน่อยาวเลย นี่คือหน่อไม้หวานนะครับไม้ไผ่หวานนะครับ มีกอเดียวที่ปลูกไว้นะครับลำใหญ่นะครับ ลักษณะนะครับเป็นกอไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่บง ก็เรียกว่าไม้บงนะครับภาษาบ้านบ่าวชลจะเรียกว่าไม้บง คือไผ่หวานนะครับเป็นไผ่ชนิดหนึ่งไผ่หวาน ลำจะเป็นขน นิดๆนะครับแต่ไม่มีหนามนะครับ เอาง่ายนะครับพี่น้องสำหรับ ไผ่ชนิดนี้นะครับ ซึ่งไม่มีหนาม นะครับ มามาบ่าวชล จะพาเอา หน่อไม้นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ นี่นะครับพี่น้องหน่อใหญ่บ่พี่น้อง หน่อไม้หวานของบ่าวชลนะครับ หน่อใหญ่ใหญ่นะครับ โอ้สุดยอดเลยนะครับ กินไม่กี่หน่อก็อิ่มแล้วแบบนี้ มันชุ่มนะครับพี่น้องมันชุ่ม นี่นะครับ หน่อใหญ่ๆ อย่าลืมนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ นี่นะครับ เห็นบ่พี่น้อง หน่อไม้หวานนะครับหน่อไม้หวาน การหาอยู่หากินนะครับนี่หากินก็เป็นเด้อพี่น้อง สำหรับบ่าวชลนะครับ หน่อไม้หวาน กินแซ่บๆนะครับเห็นบ่ ขาวๆ หน่อใหญ่ๆนะครับ นี่นะครับ นี่คือหน่อไม้หวานที่แสนจะอร่อยนะครับ คือ ปลูกไว้นะครับ กินทุกปีนะครับ สำหรับหน่อไม้หวานกอนี่นะครับ อาหารการกินหาง่ายนะครับ สำหรับ บ้านบ่าวชลนะครับ ริมไร่ริมนานะครับจะมีแต่ป่าหน่อไม้นะครับ มีลำห้วยลำธารลำคลองนะครับ ในน้ำมีปลาในนามีเข่านะครับพี่น้อง อาหารการกิน จะต้ม จะแกงก็อร่อย สำหรับหน่อไม้นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลของหน่อไม้นะครับ การ หาอยู่หากินนะครับกับป่า จะมีอะไรจะสุขเท่าเรา นะครับ อยู่บ้านเรา บ้านไม่ต้องเช่า ข้าวไม่ต้องซื้อ อาหารก็หากินตามธรรมชาตินะครับ นี่ ซ่อมเรียบร้อยนะครับพี่น้องสำหรับ หน่อไม้นะครับเห็นบ่ หน่อใหญ่ๆนะครับหน่อใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้องสำหรับหน่อไม้นะครับหน่อไม้หวานนะครับ ที่บ่าวชล เก็บนะครับในริมสวนนะครับ ในริมสวนสำหรับในก่อนี่นะครับ อยู่ริมลำธารเล็กๆนะครับข้างสวนบ่าวชลนะครับ จะเป็นลำธารตรงนี้คือลำธารนะครับน้ำไหล น้ำเย็นนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับพี่น้องบ่อยากพัดผักหนาเวลาหักมาไลบ่อยากไก่พี่น้องเวลานั้นหักไลมาพี่น้องเอ้ย บ่อยากพัดผักเว้นเว้นหักจองจำหนีบ่อยากไก่ใส่คอแม่เว้นหักผ้าเว้น อยากเห็นโตเว้นเดเป็นโตจังใดนอสิเป็นโตจังหอยหรือมีห้อยจังมาสินำขาแม่เว้น ไก่มื้อนี้มือใหม่สิมาหาคันแม่ซี่ว่ายังก็สิมันมาหาเจ้านะครับพี่น้องนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ถึงจะอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะครับ อยู่คนละที่นะครับก็ส่งใจถึงกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับพี่น้อง สวัสดีครับ